หลังจากเมื่อวานนี้ครบกำหนดกักโรคนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครบ 5 วันแล้วนะคะ ภายในแดนแรกรับห้องกักโรคของผู้สูงอายุเรือนจำคลองเปรม เมื่อวานครอบครัวเนี่ยก็มาเยี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะ รวมถึงคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เข้าเยี่ยมเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่เห็นภาพกันไปวันนี้ค่ะทางรองโฆษกกรมราชทัณฑ์คุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ก็บอกว่าหลังจากเมื่อวานเปิดให้ญาติเยี่ยมวันแรกวันนี้นายทักษิณยังอยู่ในแดนพยาบาลนะคะซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับควบคุมผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวและผู้ป่วยโรคไต แล้วนอกจากการเยี่ยมญาติแล้วเมื่อวานผ่านไปเนี่ยก็พบว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะมีบ่นบ้างเหมือนกันว่าคิดถึงหลาน
ครับส่วนเมนูอาหารในวันนี้นะครับมื้อเช้าเป็นไข่ต้มกาแฟดำครับส่วนมื้ออื่นๆทั่วไปนะฮะก็เหมือนกับผู้ต้องขังรายอื่นโดยเมื่อวานเนี่ยญาติก็ได้นำหนังสือธรรมะและหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยมาไว้ให้อ่านด้วยส่วนกรณีที่เรือนจำมีการเปิดทีวีให้กับผู้ต้องขังรับชมระหว่างวันผ่อนคลายความเครียดนั้นนี่นะครับทางกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าทีวีเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อผู้ต้องขังเนี่ยขึ้นเรือนนอนแล้วประมาณตอน 5 โมงเย็นนะเป็นรายการหลากหลายรายการทั่วไปคือผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีผลต่อความมั่นคงนะครับสำหรับวันนี้ครับอีกหนึ่งคนนะที่มีข่าวว่าน่าจะเข้าไปเยี่ยมตัวของนายทักษิณก็คือนายวิญญัติชาติมนตรีเป็นทนายความประจำตัวนะครับแจ้งว่าตอนแรกเนี่ยจะเข้าไปเยี่ยมตอน 9 โมงครึ่งแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเลื่อนไปเป็นช่วงบ่ายนะครับส่วนครอบครัวเรือนจำเนี่ยจะให้เยี่ยมได้สัปดาห์ละ2 ครั้งก็อาจจะเป็นช่วงวันพุธหรือวันศุกร์ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งนัดหมายเอาไว้นะครับ